ฌานสี่คืออะไรก่อนเลยดีจริงๆผมว่า
ฌานสี่ก็องค์ฌานของฌานสี่ก็มีสองอย่างใช่ไหมคะ มีเอกัคคตาแล้วก็มี แต่ละ มีอุเบกขา
อืม
<laughs> มีอุเบกขากับเอกัคคตาแต่จริงๆฌานสี่
อืม
มันก็ขึ้นกับว่ามันเป็นฌานสี่ที่เอาไป ฌานสี่ใช้งานพูดงี้ได้ไหม
อืม
แปลว่าอะไรฌานสี่ใช้งาน
ไม่รู้จะพูดเขาไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ คือถ้ามันเป็นฌานสี่ที่ใช้งานที่เรากำลังทำอะไรสักอย่างอยู่อ่ะมันก็ไม่ได้มันก็แค่แยกออก
แล้ว
แต่ไม่ได้แปลว่า จะต้องไม่เกิดขึ้น
แบบนี้คืออาการที่ต้องระวังมากๆคือมันสามารถเป็นแบบนี้ได้คือสมมุติลมหายใจจะจับไม่ได้ก็อาจจะเป็นไปได้หูอาจจะไม่ก็อาจจะเป็นไปได้
อืม อืม อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าเป็นคุณสมบัติของการเข้าฌานสี่ได้
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้หมดเรากำลังจะเริ่มสูญเสียการรับรู้อายตนะทั้งหมดออกไปใช่ปะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเกิดอาการเหมือนกับในตำนานที่เขาเล่ากันว่าคนเข้าฌานแล้วแบบโดนเอาไปเผายังไม่รู้ตัว
อืม
อืม
หรือไปทำอะไรตายไปแล้วก็ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คุณกำลังทำตัวเองให้เป็นก้อนหินเนี่ย
อืม
ไม่ได้เกิดประโยชน์ คำว่าองค์ฌานคืออะไรก่อนฌานเอาว่าฌานกับญาณก่อนเนาะ ฌานก็คือการสงบนิ่งระงับอยู่ที่จุดจุดหนึ่งเป็นระยะเวลานานๆมากๆแล้วเกิดประโยชน์1 2 3 4 5ว่านไป
อืม
ส่วนญาณแปลว่าปัญญานะคือความเข้าใจรู้แจ้งในเรื่องราวต่างๆนั้นการที่ทำสมถกรรมฐานคือการที่สงบระงับนิ่งบังคับ กดอยู่อย่างนี้อย่าไปไหน อย่างเงี้ยมันคือฌาน มันก็จะมีระดับขั้นของมันตั้งแต่ฌาน1ยันฌาน 8อันนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าญาณ
อืม
คำว่าญาณทัศนะนี่แหละความเข้าใจรู้แจ้งก็คือเป็นผลจากการทำวิปัสสนา คือการรู้เห็นตามความเป็นจริง ย้อนกลับมาในเรื่องฌานไม่ว่าจะเป็นฌานอะไรก็ตามก็คือพูดภาษาบ้านๆก็คือความสงบระงับแตกต่างกัน สงบมากสงบน้อยจนสงบโคตรโคตร <laughs> ประมาณนี้ฌานสี่อ่ะมันคือตัดไอ้เรื่องจุกจิกจุกจิกออกนี้แล้วกันตัดอะไรที่มันจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งออกอ่ะมันเหลือแค่อารมณ์ที่แบบว่าอยู่นิ่งๆกับอารมณ์เดียวได้โดยไม่แกว่งไปไหน
อืม
และอารมณ์นั้นน่ะเรารู้สึกเข้าใจ และเห็นมันเป็นตามความเป็นจริง ไม่ได้บังคับเป็นตามที่เราต้องการ
ครับ
มันจะเหวี่ยงไปไหนเราก็รู้ ไปทางนี้เราก็รู้ทางนู้นก็รู้
อืม
มันคือคุณสมบัติของหนึ่ง เอกคตาใช่ไหมก็คือจิตเดียวไม่ไปอย่างอื่น
อืม
อย่างเงี้ยพอจิตอย่างเดียวแล้วเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงมันซัดส่ายไปทางไหนก็ตาม
อืม
เราก็จะรู้ด้วยจิตที่เป็นอุเบกขาคือ
อืม
มันไปไหนก็ให้รู้ไง
อืม
ยอมรับตามความเป็นจริงคุณสมบัติ2อย่างนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่
อืม
คนที่เข้าฌานสี่ได้จะรู้นั้นการที่มันเกิดสภาวะต่างๆบางทีลมหายใจหายตัวหายอะไรมันเป็นแค่สภาวะ
ครับ
ซึ่งเอาสาระจากสภาวะไม่ได้
ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่านั่นคือเข้าฌานระดับไหนแล้ว
ใช่ใช่เพราะนั้นอย่าไปสนใจไอ้เรื่องแบบลมหายใจหายหูได้ยินอะไรเงี้ย
ครับ
บางคนเกิดบางคนไม่เกิด
อืม
แต่สิ่งที่ควรจะเกิดคือ2อันที่ว่านี่แหละจิตที่เป็นหนึ่งเดียวและรู้ตามความเป็นจริงโดยที่ไม่บังคับมัน
อืม
อันนี้ โอเค